โย่สมัยสวัสดีครับอยู่ผมแบงค์ไรเดอร์นะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม FIFA Online สี่ และนี่ก็คือทีมของผมนะครับผมกองหน้าตัวเป้าของผมสองคนนะครับผมคริสเตียโนโรนัลโดและแฮร์รี่เคนฮะต่อมาด้วยนะครับปีกทางด้านซ้ายนะครับ แด็กซ์เลอร์นะครับผมจาก ปารีสแซงต์แชร์แมนนะครับผมแล้วก็มีซีดานยืมนะครับผมผมไม่ได้ซื้อนะทีมผมยังจนอยู่มีแค่แปดร้อยหกสิบสามล้านเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีเมสซี่นี่ตัวเก่งเลยคือตอนนี้ครับเราต้องตัดค่า เอฟ พี ครับให้เหลือแปดสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบห้านะฮะ ผมกำลังคิดอยู่ว่าเออเอาใครออกดีวะ ลุยกันครับ ลงแรงดีกว่านะครับ สวัสดีครับผมก็จะทำมาเป็นไอ้นี่นะครับ การไต่แรงนะครับผมมาเราอยู่ที่โปรหนึ่งนะฮะวันนี้นะครับเนี่ยถ้าอีกสามตาผมชนะผมอาจจะสามารถ stay หรืออาจจะสามารถขึ้นแชมป์ได้ ขึ้นเลื่อนแรงได้นะฮะต้องมาติดตามกันไป มา ลุย มันเสียงสนามจะดังกันไปนะเดี๋ยวผมออกไปรถ เดี๋ยวรอแบบ ผมกดไว้ก่อนเลย โอเค ส่งมาที่กาเลตเบลกาเลตเบลเลี้ยงมา มาที่แฮร์รี่เคนกาเลตเบลส่งกลับมาที่ฟาบาบินโยฟาบินโยกลับมาส่งมาที่แฮร์รี่เคน ผ่านมา โอ้โหไปแล้วนะครับ หนึ่งศูนย์ นะจากคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผม ลูกนี้นะสวยงามเอา เอาหน้าไปไซย่าแล้วฮะ ลูกนี้นะครับผมโอ้โหผ่านบอลมาสวยงามที่ว่ากูตัวก็ล้มไม่ทันโอเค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 เข้ามาแล้วนะฮะ อึ๊บเอ้ยเอเดสันรับได้นะครับผม โอเคไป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 โอ้โหโอ้โห ดูเขายืนครับ ชีวิตไม่ค่อยผาสุกครับ โอ้โหโดนเบียดมาจังหวะนี้ ซอกแซกงอกแงกล็อกแลกงองแงงงองแงงในชีวิตเธอโอ้โห เขามาแล้วนะฮะโอ้โหโอ้โหเปิดมาสวยครับลูกนี้แต่ว่า เอ็ม ดี Light โอ้โหเกือบนะฮะ เอ็ม ดี Light มาสกัดไว้ได้นะครับผม ซีดานโอ้โหซีดานโอ้โหไม่ได้นะเฮ้ยแฮร์รี่แฮร์รี่โอ้โหเกือบครับลงลงครับลงเลยฮะ ลงเลยครับโอ้โหขอบคุณเฟอร์ดินานด์นะเมื่อกี้เหมือนจะวิ่งตามไม่ทันนะช่วงที่เขาเปิดเนาะผมเปลี่ยนตัวช้าไปหน่อย กาเลตเบลกาเลตเบลโอ้โหไม่ผ่านทางด้านของกองหลังนะฮะ เออ วิ่งเลียดมา เลียดชัยภูมิมาโอ้โหเปิดบอลเปิดบอล gaming เปิดบอล เคี่ยวไปก่อน สายเปิดบอล gaming เยอะนะครับเกมนี้ เฮ้ยล็อกมา สวยมาที่โรนัลโดโรนัลโดพักบอลลง โอ้โหไม่ได้นะฮะ ไม่เป็นไรครับเฮ้ยโอ้โหสวยละแม่ แอะแอะแม่จ๋า ไม่เป็นไรครับยังได้อยู่ยังตามไหวอยู่ยังไหวอยู่ โอ้โหเรียบร้อยฮะคือผมประกบไม่ทันจริงๆครับจังหวะนี้นะฮะ มา มาที่คายวอลเกอร์คายวอลเกอร์โอ้โหส่งอะไรวะเนี่ยคายวอลเกอร์ ผมว่าเนี่ย ต้องใช้สมาธิแล้ว เฮ้ยลงวิ่งวิ่งวิ่งเอบีไลวิ่งโอ้โหสวยสวยชนกับเพื่อนนิดนึงไม่เป็นไร โอ้โหโดนเขาเบียดเออโดไม่โดไม่วิ่งคือสกัดบอลเลยอ่ะ โอ้ ไม่ขยันเลยอ่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ผมนึกว่าจะไม่ได้บอลนะก็เลยกด X ไป แม่งไง โอ้โหโอ้โห เหมือนเราจะโดนโจมตีอย่างหนักครับ เคได้บอล เอ้ยไม่เข้าฮะโอ้โห ข้างหลังมันคุกคิกคุกคิกอ่ะ เรียกมาครับเรียกทางด้านของซีดานมาครับ ซีดาน มาที่กาเลตเบลกาเลตเบลต่อมาโอ้โหยิงไปไหนกาเลตเบลกดแรงไปหน่อย อ๋อมันมันมันโดนตัวผู้รักษาประตูนะครับ กดแรงไปหน่อยโอ๊ย อ้าวยังได้บอลอยู่อ้าวไม่ได้หรอ <laughs> โอเคฮะ ไม่เป็นไรครับหนึ่งหนึ่งเราน่าจะ ยังครองเกมได้อยู่นะครับ อึ๊บ อึ๊บโอ้โหอะไรวะ คุกคิกคุกคิกวุกวิกวุกวิกในชีวิตเธอ สวย สวยโอ้โห แฮร์รี่เคนตืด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  บอมาลูกนี้เรียบร้อยเลยโอ้โหกูตัวก็เอาไม่อยู่ ซีดาน turn โชว์ ซีดาน turn โชว์หน่อยขอ ขอสักนิดขอสักหน่อยก็ยังดีขอโอ้โหไม่ได้นะครับ เฮียละ จังไรแล้วครับ เฮ้ย โอ้โห อะไรวะโอ้โหเฟอร์ดินานด์ เฟอร์ดินานด์มันพลาดอ่ะ คือเฟอร์ดินานด์มันพลาดอ่ะแบบโอ้มันช้า ไม่หาช่องเลยอ่ะบอยเฮีย โอ้โหจะเอาให้ได้ครับบอลผมจะเอาบอลให้ได้ครับ โอ้โหไม่ได้อ่ะทำไมอ่ะ ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแบบนี้ เอ้ยสวย สวยฮะ รอดมาได้นะครับกับจังหวะเมื่อกี้โอ้โหเขากะเข้าแบบรุนแรงมาก ซีดาน ซีดาน ซีดานโอ้โห ล่ะ หน้าสายยาไปหน่อย เราต่อไปว่าครับ เฮ้ย เฮ้ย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 ไม่ได้การละ สวย ขอคืน สวย ไปเลยพี่ ไปเลยเฮีย โอ้โหแม่นมงอ่ะ เฮ้ย ไม่เอาแบบนี้ไม่เอา ไม่เอาสกัดได้แต่ ไม่เอาไม่ไม่เอาสกัดได้แต่ไม่ได้บอลขอขอร้อง เฮ้ย เอา ดู ดู โอ้ถ้าโกผมไม่เซฟ ชีวิตหาไม่แล้ว ขอยาหม่งเข้าพอ โอ้เกือบ สวย เอาเอาเป็นอะไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ เบล ใจเย็นครับ ผมไม่รีบ แป๊บนึงขอพักเหนื่อยก่อน ที่เหนื่อยเดือดเกิน โอ้ เอาเลี้ยงมา บอกเลย อย่าเปลี่ยนตัวให้ผมมั่วได้ปะเนี่ย โอเค สวย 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 เลยพี่แฮเคนขอร้องนิดนึง นิดนึงเพื่อน โอ้โห ไม่สู้เลยอ่ะ นายไม่สู้ชีวิตอ่ะเพื่อน สวย มาที่กูดินโย กูดินโยลากมาแล้ว กูดินโยลากมาแล้ว กูดินโยเปิดมา โรนัลโดโขกมงเฟย เอ้า หลบทำไมไม่ โอ้โห ไม่สแกนให้หน่อยวะ โอเค ลง ลงครับ ลงครับ อืม โอเค ได้อยู่ แอบมาดิ แฮร์รี่เคนยังได้บอล ซีดาน ซีดาน โอ้โห ซีดานจะยิงแต่ก็เสียประตูเสียไปนะครับผม เรียกมาครับ เรียกมา เรียกโคดินโยมา โอ้โห ไม่ได้บอลนะฮะ โอเค หมดเวลาไปครับกับแมตช์แรกนะฮะ ยิงประตูไปที่ สองต่อสามครับ เกือบแพ้ฮะ เหนื่อยเลยฮะ เล่นเอาเหนื่อยเลย ของ เจ้าขุนเจ้าสมุทรนะฮะ เอ้า เราเสียบอลครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่หวาวพื้ครับ ยังได้อยู่ มาที่ลุยคอสตามาที่บึ๊บ พากไม่ทันเลยทีเดียว มงขอคืน ยังได้อยู่ เอาไม่ได้ละ โอ้โห เศร้าครับ เป็นเศร้าฮะ เป็นเศร้า บอกเลยว่า เป็นเศร้า บอกเลยจะมากับจอร์ดี้อัลบ้าเหรอ มันยัง มันยังเร็วไปหนุ่ม โอ้โห หลุยโดนสกัดขานะครับ ล้มลงไปเลยฮะ ฮะ สวยฮะ โอ้โห สวยงาม โอ้โห แต่มันเปิดไม่ดีอ่ะ มันเปิดไม่ดีอ่ะ ลุยคอสตา โอ้เปิดแย่มากครับ คันเต้คันเต้ไล่บอล โอ้โห ผ่านมาแบบนี้ ผ่านมาแบบนี้ โอ้โห ดีนะที่ไม่มีคนตรงนั้นดีเลยอืมออกประตูโอ้โหออกข้างสนามไปด้วยครับไม่ได้ไม่ได้ เตะมุมนะฮะ เราก็เคาะเราก็เอาบอลเลย เฮ้ยโอ้โหถ้าเข้านี่กูร้องเลยอ่ะบอกให้ เฮ้ยอะไรวะ กูละเป็นเครียดแล้วก็เป็นท้อเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่เป็นพี่น้อง เป็นอะไรก็ได้เป็นอะไรก็ได้ โอ้โหไม่ฟาวจริงเหรอ ชนผมขนาดนี้ ไม่ฟาวก็แย่แล้วครับ ไปเลยเปิดมงไปเลย โอ้โหออกไปนะฮะ เมื่อกี้ใครยิงวะ <laughs> มามามากูลากเรือให้บ้างลอกเลียนแบบ โอ้โหมันชนผมมา มาที่ลุยคอสตา ลุยคอสตามาที่ซีดานซีดานมาที่ลุยซอเลสลุยซอเลสลุยซอเลสโอ้โหผมช้าไปหน่อยวะกองเต้นะครับ กองเต้ขึ้นสูงครับ มาแล้วฮะโอ้โหอะไรวะมันชนแบบเฮ้ยมึงก็อย่าไปชนกับเขาดิสวย สวยอย่าดึงเสื้อดูดูมันน่าเกลียดมันดึงเสื้อผม มันดึงเสื้อผม เอ้ย ซุปเปอร์ไซย่าหนึ่งที โอเคเราค่อยๆไปครับ ไปแล้วครับโอ้โหเฮ้ยหลุย ไม่วิ่งมัวแต่เบียดกับเขาโอ้ โกได้เลยเมื่อกี้เกือบสวยครับแต่แบบหลุยไม่วิ่งฮะ ผมเศร้าเลย ทำไมหลุยไม่วิ่ง อุ้ยโอ้โหดีมันกระโดดวืด โอ้ยรอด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 ไปรอดไป เออยิงแม่งออกมาเหรอออกมาเหรอออกมาก็ จี จี easy ดิครับออกมาก็ จี จี easy ดิครับจูจูจูพี่ซีดานนะจ๊ะจูจูจู ออกมาก็ จี จี easy ดิครับ เรียบร้อยนะฮะ มาแล้วครับ เอ้ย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  no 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 ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณขอบคุณมงมา โอ้ไม่ได้บอล ไม่เป็นไรครับ ทางด้านของจอร์ดี้อัลบ้า จอร์ดี้อัลบ้าขอบคุณจอร์ดี้อัลบ้า โอ้โหอะไรวะแม่งเอ้ย ผม โอ้โหขอบคุณขอบคุณเอเดสันล้ำหน้าไปดิใช่ไหม โอเคฮะได้บอลอยู่ครับ เรายังพอถูๆไถๆไปได้นะ เฮ้ยไม่ทำไมไม่ผ่านบอลไปตรงนู้นโอ้โหผมกดไปนู่นนะ ผมกดไป ลุยคอสตานะ โอ้โหผมกดลุยคอสตา เนี่ยครับคือมันไม่โอเคอ่ะมันให้ โอ้โหมันให้เฟอร์ดินานด์ทำไมวะ ผมกดไปลุยคอสตา โอ้ไม่อยากโดนเลยอ่ะ ผมต้องชนะเฮ้ยโอ้โหทำไมแค่ส่งบอลแค่นี้มันถึงพลาดวะผมงงวะ <laughs> ผมงงอันนี้ผมงงโอ้โหลามอสลามอส ลามอสวิ่งไม่ไหวเลยอายุเยอะแล้วลามอส เอาเอาสกัดได้ไม่ได้บอลอีกแล้วครับ ดูนะเดี๋ยวนะเออเอาเข้าไป ผมสกัดบอลได้นะฮัลโหล <laughs> ฮัลโหลผมสกัดบอลได้นะ โอเคหลุยคอสตาโอโอ้โหผมขอบอลหน่อยเถอะ <laughs> ไปแล้วครับมาเลสมาเลสโอ้โหไม่ได้ฮะส่งกลับมาก่อนฮะ เปิดโอ้โหผมเปิดให้มาเลส ช่องบัลเริ่มเลยส่งไม่โดนงงมาก เอ้าอะไรอ่ะ ไม่คือกูได้เปรียบเว้ยมึงจะสั่งรับหน้าทำไมกูได้เปรียบ ไอบีไลท์ขอบคุณ เฮ้ย อีกแล้วเฮ้ยคือผมปุ่มผมมีปัญหาอะไรป่าวะ คือผมจะส่งไปให้ข้างล่างเว้ย มันเอามาให้ข้างบนเฉยเลยเลยเลยโอ้โหโดนเบียดออกไปได้ ไม่เป็นไรนะเราเรายื้อได้อยู่ยื้อเกมได้อยู่ โอเคโอเคโอเค เฮ้ยอะไรวะ <laughs> โอ้โหวิ่งยังไงให้ทันมาเนี่ย มาครับสุดท้ายแล้วนะ จังหวะสุดท้ายแล้วโอเค โอเคโอเค <laughs> โอเคเราได้นะครับผม ไปเลยโรนัลโด โรนัลโด โอ้โหสไลด์น่าเกลียดมากครับแต่เขาไม่ฟาวนะฮะ โอเคนะฮะ ชนะไปได้นะครับโอ้โหโคตรลากเลือดเลยแค่โปรหนึ่งเท่านั้นนะฮะ แต่วันนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับกับ FIFA Online สี่นะฮะ ฝากติดตามด้วยนะครับ